สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โกดังผู้ใหญ่สมัยเจ๊งานอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ใช่เลยค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนาหอมของเราก็กำลังลำเลียงออกให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าโทรเข้ามาจากเหนือใต้ออกตกกันเข้ามากันเลยค่ะว่าวันนี้หอมต้นราคาไปเท่านั้นเท่านี้แล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับลูกค้าที่ได้ราคากัน วันนี้เราดีใจกับลูกค้าแล้วดีใจมากๆจริงๆค่ะตื่นเช้ามานี่บอกว่าโอ้โหเท่าราคาเท่านั้นนี้ทีนี้ ลูกค้ามองดูจากด้านบนค่ะสองโกดังนี้นะคะ บางตามากแล้วในโกดังของเรานะคะ เพราะว่าหอมของเรามีชื่อเสียงมีคุณภาพหอมบ้านเหนือหัวกลมแก่งทน ใครที่อยากจะซื้อพันธุ์ในช่วงนี้ จะซื้อเก็บก็ได้ เพราะจะอยู่ได้เป็นจนถึงเดือนเกือบพฤศจิกาธันวาสิ้นปีได้ค่ะ แต่อาจจะมีความฝ่อบ้าง เพราะว่าอายุของมันก็คือเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเอาไปปลูกเลยช่วงนี้คือไม่มีฝ่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วหอมของเราก็กำลังออก ยินดีกับลูกค้านะคะ ตื่นเต้นที่ลูกค้าได้ไล่ละแสนสี่แสนหกโอ้โห ตื่นมานี่ ตาสว่างเลยค่ะ ยินดีกับลูกค้านะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครที่อยากได้จะอยากจะได้พันหอมณช่วงนี้นะคะ ก็มาจับมาจองกันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังมีอีกหลายตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่กำลังขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ ไปดู อันนี้ทีมงานของเราก็ ทีมงานคุณภาพนะคะ หอมหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลนะคะ จะมาตรฐานเลยค่ะ ทุกคนในที่นี้พี่ๆของของของเรานี่นะคะ ก็จะจัดใส่ให้อย่างเหนียวแน่นหนาแน่นเลยค่ะ นี่เลยทีมงานคุณภาพมากเลยซูมขึ้นไปดูเลย เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ บอกว่า <laughs> ซื้อหอมลับแลกับคนลับแลนะคะ โทรมาได้เลย ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า ค่ะ